เรามีป่าไม้ อยู่สม บูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง
โบราณสถานส่งน้ำประเทืองเกียรติเมืองไทยกระจรไปทั่วแดนไกล
รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน
รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง
โอ้โหรักท่านมากเสียใจเป็นที่สุดเลยอยากให้ท่านอยู่ไปนานๆเป็นร้อยๆปีนะ คิดว่าจะถึง5 ธันวาแล้วท่านอยู่ไม่ถึงภาวนาทุกคืนให้ท่านอยู่ถึงพอทราบข่าวแล้วก็น้ำตาร่วงน้ำตาไหลขนลุก อยากให้ท่านอยู่นานๆนะคะป้าเป็นข้าราชการเนี่ยรักท่านที่สุดมีเงินเดือนกินอยู่ใช้อย่างดีเนี่ยก็เพราะพระองค์ท่านนะหนูนะอยากให้ท่านแบบรับรู้ว่า รักท่านที่สุดในโลกเลยนะท่านเป็นอะไรนิดอะไรหน่อยก็ทราบข่าวตลอดรู้ว่าพระองค์เป็นที่รักของประชาชนทุกคนไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะ กษัตริย์องค์นี้ดีที่สุดในโลกจะหาอีกไม่ได้แล้วนะคะคุณ
รู้สึกรักและเคารพอะค่ะ รู้สึกว่าเป็นท่านเป็นกษัตริย์ที่ทุ่มเทให้กับประชาชนแล้วก็ประเทศชาติมา ถ้าสมมติว่า ไม่มีท่านประเทศก็คงจะไม่ได้มาอยู่จุดนี้ คิดว่าคือหนูเรียนทันตแพทย์อะค่ะ คิดว่าตอนไปใช้ทุนจะไปอยู่แถวแถว ที่ทุรกันดารหน่อยอะค่ะ เพราะว่าเห็นท่านไปแล้วก็ รู้สึกว่าเราควรจะทำอะไรเพื่อประเทศชาติบ้าง อยากให้คนเหล่านั้นได้รับการรักษาที่ดีเท่ากับอยู่ในเมือง
ความรู้สึกผมมีต่อพระเจ้าอยู่หัว มันนับไม่ได้จริงๆครับมัน ท่านดีต่อประเทศไทยมาก ผม ไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณยังไงครับผม ผมคิดว่าผมมีรถกระบะอยู่ผมจะไปต่อแล้วก็จะทำความสะอาดตามวัดทุกวัดเลยที่ผมคิดว่าอยากจะทำนะครับเพื่อตอบแทนท่านวัดไหนที่ห้องน้ำไม่สะอาดนี่ผมจะเป็นตัวตั้งตัวตีมีรถแล้วก็มีดัดแปลงมีเครื่องไม้เครื่องมือมีไม้กวาด มียาล้างห้องน้ำมีอะไรผมจะกำลัง ต้องทำครับต้องทำเพื่อท่าน ทำวัดใกล้ๆบ้านก่อนแล้วก็ค่อยถ้ามีพวกมีสมาชิกเพิ่มก็ผมก็จะขยายที่คิดไว้ครับจะตอบแทนคุณท่านนะครับวัดบางวัดที่ไปดูแล้วบางทีมันไม่ค่อยสะอาดผมก็อยากจะไปช่วย พัฒนา แล้วก็ เพื่อในหลวงครับผม
ก็มาช่วยแจกน้ำแจกข้าวอะค่ะ ก็เป็นพวกขนมน้ำ น้ำแดงอะไรอย่างเงี้ย อยากช่วยอะค่ะ คือเหมือนกับว่าทำแล้วเราก็สบายใจอะไรอย่างเงี้ย ดีใจที่ได้เกิดมาอยู่ในรัชกาลที่ 9ก็ตั้งใจเรียน เชื่อฟังพ่อแม่ แล้วก็เป็นคนดีของสังคม ช่วยเหลือคนกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรก็แบ่งปันกัน
รู้สึกรักท่านค่ะภูมิใจแล้วก็ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยค่ะ
รักในหลวงครับ ไม่เคยเห็นท่านตั้งแต่เกิดมาแต่มีรูปอยู่ที่บ้าน ก็กราบท่านมาตลอด
มาแจกพวกลูกอมกระดาษเช็ดชู่แล้วก็มีพวกยาดมพัดอะไรประมาณนี้ค่ะ นำพระราชกรณียกิจบางอย่างเช่นเศรษฐกิจพอเพียงอะไรอย่างงี้มาใช้ค่ะ ประกอบชีวิตประจำวันค่ะ แล้วก็ทำความดีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะ
ก็รักพระองค์ท่านครับเพราะว่า พระองค์ท่านได้ทำอะไรให้เราไว้หลายๆอย่างครับ พระองค์เป็นผู้ให้ที่ให้เราทุกอย่างให้ไม่มีสิ้นสุดครับ ก็ทำงานโดยซื่อสัตย์สุจริตครับ เป็นคนดีของประเทศชาติแล้วก็ เป็นพลเมืองดีครับ
เรามีป่าไม้ สม บูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่องน้ำประเทืองเกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล